สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
Who is holding up this Ukrainian ceasefire?
Проведут переговоры 15 августа на Аляске.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ระดับโลกนะครับเมื่อทางผู้นำของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับวันศุกร์ที่15สิงหาคม68ทรัมป์จะหารือตัวเป็นๆกับทางผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินครับแล้วสถานที่เลือกใช้ในการเจรจาคือรัฐ阿拉สกานะครับปรากฏก่อนจะถึงวันศุกร์นี้มีความเคลื่อนไหวมากมายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทางปูตินต่อสายโทรศัพท์หารือทั้งกับนายกของอินเดียนเรนทราโมดีต่อสายโทรศัพท์หารือกับผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยรวมถึงมีความเคลื่อนไหวของฝั่งยุโรปเช่นเดียวกันขอพาคุณผู้ชมมาดูก่อนนะครับว่ารัฐ阿拉สกานั้นอยู่จุดไหนอย่างไรครับถ้าดูจากแผนที่ด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าอยู่ไม่ได้ห่างไกลกันนักกับทางรัสเซียแต่ขณะเดียวกันจุดนี้ถ้ายังจำกันได้ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เขาเคยประกาศโครงการสำคัญเอาไว้นั่นก็คือทางรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะใช้เป็นพื้นที่ในการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติขึ้นมาแล้วก็แปลงเปลี่ยนสถานะให้เป็นสถานะของเหลวที่เรียกกันว่า LNG แล้วก็จะมีการลงทุนสร้างท่าเรือขนส่ง LNG ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีครับรัฐ阿拉สกากับความสำคัญในเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะการยุติศึกระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะเป็นไปได้หรือไม่แล้วทีนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการหารือนั้นจะมีเพียงแค่รัสเซียกับสหรัฐไหมหรือจะมีประเทศคู่ขัดแย้งโดยตรงอย่างทางผู้นำยูเครนเข้าร่วมด้วยหรือไม่เพราะล่าสุดนี้ครับปรากฏว่ามีการออกแถลงการโดยทางยุโรปซึ่งเขาผนึกกำลังกันทั้งผู้นำของอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสฟินแลนด์โปแลนด์ตลอดจนคณะกรรมาธิการยุโรปเป็นการออกแถลงการร่วมให้การสนับสนุนยูเครนก่อนที่ผู้นำสหรัฐจะไปหารือกับผู้นำของรัสเซียจุดยืนของยุโรปว่ายังไงบ้างเรียกร้องให้ทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัสเซียยูเครนก่อนการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นครับยูเครนต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียด้วยพรมแดนระหว่างประเทศต้องไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยกำลังตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแผนที่ประกอบตามมาด้วยการสู้รบต้องยุติโดยเร็วที่สุดพร้อมสันติภาพที่น่าเชื่อถือเรียกร้องให้ทรัมป์ปกป้องผลประโยชน์ของยูเครนระหว่างเจรจากับปูตินตลอดจนยุโรปยืนยันสนับสนุนยูเครนต่อไปทั้งทางด้านการทูตการทหารและการเงินขณะเดียวกันผู้นำของยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็บอกนะครับข้อตกลงใดๆก็ตามแต่ที่สหรัฐหารือกับทางรัสเซียโดยที่ไม่ได้มียูเครนอยู่ด้วยจะถือว่าเป็นข้อตกลงที่ไม่ได้มีผลนะครับแต่เรื่องของดินแดนเชื่อได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดครับที่ทรัมป์ต้องมาหารือกับทางปูตินเพราะถือได้ว่าเป็นจุดยืนที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงคือรัสเซียกับยูเครนรวมถึงบรรดาผู้สนับสนุนคู่ขัดแย้งโดยตรงด้วยนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับปฏิบัติการทางการทหารระหว่างรัสเซียที่มีต่อยูเครนนั้นเปิดฉากมาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับวันเวลาถึงณปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้ว 3 ปีครึ่งนะครับยังคงสู้รบกันอยู่เลยครับแล้วกลับไปก่อนหน้านั้นทางด้านของรัสเซียเนี่ยเขาได้มีการทำประชามติหลังจากเปิดปฏิบัติการทางการทหารด้วยการผนวก 4 แคว้นของยูเครนซึ่งอยู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศเข้าไปนั่นก็คือลูฮันโดเนสซาโปริเซียรวมถึงเคอร์ซอนนะครับแล้วถ้ารวมอีกหนึ่งแคว้นที่ผนวกไปตั้งแต่ปี 2557 นั่นก็คือไครเมียปรากฏว่ามีรายงานข่าวจากสื่อตะวันตกนี่แหละครับที่ระบุเอาไว้ว่ามีความพยายามในการเจรจาหารือร่วมกันเพื่อหาทางออกเรื่องของดินแดนโดยอาจใช้หลักการเท่าเทียมกันนั่นก็คือแบ่งดินแดนกัน รัสเซียได้ดินแดนบางส่วนของยูเครนแล้วขณะเดียวกันรัสเซียอาจจะต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนด้วยทีนี้เองเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะข้อมูลทั้งสองฝ่ายยังไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แล้วฝั่งของยูเครนก็ยืนยันจะไม่ยอมสูญเสียดินแดนโดยเด็ดขาดนะครับแม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวว่ารัสเซียอาจจะเข้ามาควบคุมพื้นที่ลูฮันกับโดเนสเป็นหลักส่วนซาโปริเซียกับเคอร์ซอนนั้นอาจจะได้มาบางส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในรายละเอียดเรื่องของดินแดนต้องยอมรับตกผลึกกันได้อย่างยากเย็นแน่นอนเพราะไม่มีใครยอมใครแล้วแบบนี้การเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่15 สิงหาคมรัสเซียก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดีจะหาทางลงจะหาทางออกให้กับการสู้รบที่กินระยะเวลายาวนานมา3 ปีครึ่งได้อย่างไรรอจับตาดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับแต่เชื่อได้ว่าในฐานะคนกลางประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์หมายมั่นปั้นมือแน่นอนครับที่ต้องการจะยุติศึกสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนให้ได้เพราะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทรัมป์เคยใช้ในการหาเสียงด้วยและเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้นครับที่จะทำให้โดนัลด์ทรัมป์สามารถขยับเข้าใกล้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพได้แล้วปรากฏช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์เขาเป็นคนกลางสามารถยุติสงครามได้เพิ่มเติมอีกแล้วมีการนำพาผู้นำของทั้งสองฝ่ายมาตกลงมาเจรจาบรรลุข้อตกลงสันติภาพร่วมกันขอพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยนะครับว่าณปัจจุบันนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาสามารถคลี่คลายความตึงเครียดปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ในแต่ละคู่ขัดแย้งได้มากน้อยขนาดไหนอย่างคู่ล่าสุดนี้ที่มีการลงนามไปที่ทำเนียบขาวคือระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจันนะครับเป็นการลงนามที่โดนัลด์ทรัมป์มีความสุขมากครับแล้วนักข่าวก็ถามไปถึงคู่ขัดแย้งอื่นๆด้วยซึ่งรวมถึงกรณีของไทยและกัมพูชาที่ทรัมป์ก็มีการหยิบยกความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาว่าเขาเป็นคนกลางที่สามารถช่วยเจรจาทำให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงได้โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือเรื่องของภาษีนะครับขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปอินเดียกับปากีสถานเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ก็มีการปะทะกันแล้วทรัมป์ก็ยืนยันว่าทั้งสองประเทศนี้สามารถยุติการสู้รบกันได้เพราะมีเขาเป็นคนกลางหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นการโจมตีกันไปโจมตีกันมาแบบข้ามประเทศครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็มีทรัมป์เป็นคนกลางหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ครับโดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศความสำเร็จในการหยุดยิงเยเมนซึ่งมีกลุ่มฮูตีอยู่ด้วยหรือแม้กระทั่งภูมิภาคซึ่งเกิดขึ้นความขัดแย้งระหว่างคองโกกับทางรวันดาก็มีสหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนกลางในการช่วยเจรจาเช่นเดียวกัน แน่นอนครับทั้งหมดที่เล่ามานี้เป้าหมายสำคัญสุดของโดนัลด์ทรัมป์ที่บรรดาสื่อทั่วโลกมองตรงกันนักวิเคราะห์ทั่วโลกมองตรงกันผู้นำของสหรัฐอยากจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแต่เหตุผลสำคัญก็คือทำไมถึงอยากได้รางวัลนี้แล้วขณะเดียวกันก้าวต่อไปฉากทัศน์ต่อจากนี้ไปที่ทรัมป์จะช่วยในการสงบศึกสงครามโดยเฉพาะคู่ใหญ่สุดที่กินระยะเวลามาอย่างยาวนาน3 ปีครึ่งระหว่างรัสเซียกับยูเครนสหรัฐอเมริกาจะมีบทบาทอย่างไรเงื่อนไขทั้งสองฝ่ายที่ดูแล้วยากจะหารือกันได้จะมีบทสรุปตรงกลางได้หรือไม่พักสักครู่ค้นหาคำตอบกันต่อช่วงหน้านะครับ
We are moving forward.
America great again.
是中华民族的伟大光荣。
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารมีมากขึ้น ช่องทางการรับชมก็เพิ่มขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดยังคงเป็นคุณภาพของเนื้อข่าว TNN เดินหน้าพัฒนาทุกการเปลี่ยนแปลง
Connecting and Inspiring เชื่อมต่อและสร้างแรงบันดาลใจไปในทุกมุมโลกกับ TNN
ให้ทุกคนเข้าถึงง่ายขึ้นทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ พบกับรายการใหม่เฉพาะช่องทางออนไลน์ พร้อมวิเคราะห์เจาะลึกรวดเร็วทันเหตุการณ์ ครบจบกับข่าวไวโมไนเย็นบุตร รวบข่าวรอบวันครบจบใน 30 นาที Citizen of the World เข้าใจโลกเข้าใจเรา TNN Storyteller เล่าลึกได้ทุกเรื่อง Quick Shot ตรงเป้าเล่ากระชับ World Life Now ทันทุกสถานการณ์ร้อน TNN World Headlines ลึกทุกเรื่องรอบโลก You are Legend เปิดตำนานตัวจริง Wealth Life เร็วลึกรอบด้านทันทุกการลงทุน Wealth X เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมุมมองนักธุรกิจและนักลงทุน World Wide Wealth เล่าทุกมิติด้านธุรกิจ Tech on the Table ไขแนวคิดชีวิตสำเร็จด้วยเทคโนโลยี Tech Originals All Insight เทคโนโลยีกับคนที่รู้จริง Earth Alert เตือนสภาพอากาศโลกพร้อมรับมือโลกร้อน History of Health สุขภาพเชิงประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ How are you เป็นอยู่อย่างไรสุขภาพดีเริ่มต้นที่การฟัง ครบทุกหมวดข่าวสำคัญทั้งในและต่างประเทศ ครบทุกประเด็นที่คนทุกเจนอยากรู้ TNN ยืนหยัดนำเสนอเนื้อหาข่าวที่มีคุณภาพ เต็มเปี่ยมด้วยสาระประโยชน์ที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต ให้ทุกคนได้เชื่อมต่อและสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศต่อไป
We are moving forward.
America great again.
是中华民族的伟大光荣。
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารมีมากขึ้น ช่องทางการรับชมก็เพิ่มขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดยัง
กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ในสายกับทางผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรอาจารย์ปณิธานสวัสดีนะครับ ขออภัยสายหลุดนะฮะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปใหม่นะครับมีข้อสงสัยมากมายเกิดขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะในช่วง5วันต่อจากนี้ไปก่อนจะถึงวันศุกร์ที่15สิงหาคม68ที่ทรัมป์จะเจอกับปูตินที่รัฐ阿拉สกานะครับตั้งแต่ที่มาที่ไปก่อนเลยครับเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางสหรัฐอเมริกาได้จัดส่งทูตพิเศษนั่นก็คือสตีฟวิตคอฟนะครับไปที่กรุงมอสโกของรัสเซียและหารือกับปูตินยาวนานพอสมควรครับประมาณ3ชั่วโมงเศษๆได้ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นคิวของทรัมป์จะได้หารือกับปูตินต่อในวันศุกร์นี้ตอนนี้ผมอยู่ในสายกับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรอาจารย์ปณิธานสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณโมไนครับ
ในมุมอาจารย์มองว่าอะไรทำให้ทรัมป์กับปูตินจะได้หารือกันแบบพบหน้ากันแล้วทำไมเลือกสถานที่เป็นรัฐ阿拉สก้าครับ
ครับ158 ปีก่อนนะครับรัสเซียก็ขายรัฐ阿拉สกาให้กับสหรัฐนะครับ ด้วยเงินประมาณ 7.2 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่เก่าของรัสเซียนะครับซึ่งขณะนี้ความสนใจทั้งสองประเทศแล้วก็อยู่ที่การขุดหาแร่ธาตุหายากพลังงานที่阿拉สกาอย่างที่คุณโมไนได้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งสำคัญทางการทหารนะครับที่สหรัฐใช้แล้วก็มีความได้เปรียบนะครับรัสเซียในหลายเรื่องเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญในเรื่องของการทหารในเรื่องของความสัมพันธ์ ในอดีตของสองประเทศที่ถึงขั้นสามารถซื้อขายดินแดนได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องในอนาคตที่จะร่วมมือกันทางด้านพลังงานทางด้านเศรษฐกิจนะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ประธานาธิบดีปูตินพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็น阿拉สกาแต่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปี ที่สหรัฐเชิญประธานาธิบดีปูตินมาคุยกันที่สหรัฐนะครับโดยเฉพาะเรื่องสันติภาพของรัสเซียยูเครนและโดยไม่มียูเครนด้วยนะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันก็เป็นอะไรที่ประธานาธิบดีปูตินพอใจเพิ่มเติมไปจากพื้นฐานอีก2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือกำลังได้เปรียบทางยุทธวิธีนะครับในพื้นที่สำคัญ2นะครับ ภูมิภาคนะครับโดเนสแล้วก็ลูฮานนะครับถึงจะไม่แลกกันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือทางจีนและทางอินเดียก็จะเข้ามาช่วยเหลือ ทางฝั่ง อื่นๆไม่ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้รัสเซีย ต้อง มาเจรจากับทางสหรัฐโดยอินเดียและจีนก็อาจจะไม่มีบทบาทมากเท่าไหร่ก็ทำให้รัสเซียค่อนข้างปลอดจากแรงกดดันนะครับอินเดียกับจีนก็กำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของภาษีที่โดน 25% อินเดียนะครับแล้วก็จีนที่ต้องประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจครับก็ โดยสรุปก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับ แล้วก็ได้เปรียบที่สุดสำหรับรัสเซียที่จะมาเจรจาในครั้งนี้ ในทางกลับกันครับคุณโมไนครับสหรัฐก็ต้องการที่จะยุติ นะครับศึกสงครามอย่างต่อเนื่องอย่างที่คุณโมไนบอกเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วอดีตที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าหมุดหมายก็คือได้รับรางวัลโนเบลนะครับเป็นคนที่4ในประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีอเมริกันที่ดำรงตำแหน่งแล้วก็ได้รับรางวัลจริงมีอีก2ท่านทั้งประธานาธิบดีคาร์เตอร์แล้วก็รองประธานาธิบดีกอร์ที่ได้หลังจากนั้นนะครับแล้วก็เป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องมีกรณีที่คุณหมอนายพูดถึงแล้วก็รวมทั้งอินเดียปากีสถานทางประธานาธิบดีทรัมป์ก็อ้างนะครับว่าก็มีส่วนทำให้ศึกตรงนั้นยุติลงนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ ทำสถิติใหม่นะครับเพิ่มเติมไปจากสาประธานาธิบดีสำหรับสหรัฐก็เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งทางด้านการเมืองภายในการเมืองระหว่างประเทศและภาพที่จะมองว่าสหรัฐเป็นผู้นำสันติภาพมาสู่โลกครับ
ขณะเดียวกันในมุมอาจารย์มองว่ากรอบการเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินน่าจะคุยกันประมาณไหนเพราะว่าไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงยังขาดยูเครนอยู่ด้วยอาจารย์มองยังไงครับ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางยุโรปตื่นตระหนกมากนะครับแล้วก็ ช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมารองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ก็ได้คุยกับทางผู้นำอังกฤษในเรื่องนี้นะครับว่าการที่จะแลกนะครับพื้นที่กันโดยรัสเซียอาจจะยอมแลกสองพื้นที่เล็กๆที่ยึดได้ที่ซูมี่นะครับที่คาเคียฟนะครับแล้วก็จะได้มาซึ่งดินแดนค่อนข้างมากนะครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงมากไปกว่านี้มันคือความเสียเปรียบอย่างยิ่งของยูเครนและยูเครนก็รับไม่ได้นะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็แสดงจุดยืนแล้วว่ารับไม่ได้แต่ว่าในความเป็นจริงสหรัฐก็อาจจะผลักดันให้ไปสู่จุดนั้นนะครับแล้วก็มองว่า จะเกิดข้อตกลงหยุดยิงอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับข้อตกลงหยุดยิงจะเป็นเรื่องหมุดหมายสำคัญที่สุดโดยการแลกดินแดนนะครับ แต่ประเด็นที่สองข้อตกลงหยุดยิงจะหยุดได้จริงหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายยังสงสัยอยู่นะครับเรื่องแรกทางยุโรปก็ไม่พอใจแล้วก็อาจจะไม่ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงด้วยซ้ำแต่ว่าทางสหรัฐก็มองว่ายุโรปก็คงไม่มีทางเลือกนะครับก็คงจะต้องยอมรับแต่ข้อตกลงหยุดยิงจะบังคับด้วยกลไกอะไรนะครับใครเป็นผู้สังเกตการเรื่องนี้ทั้ง ในตะวันออกกลางและขณะนี้ในระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าไม่มีกลไกที่ดีการหยุดยิงก็จะสำเร็จได้ยากโดยเฉพาะกองกำลังของรัสเซียซึ่งลุกคืบเข้าไปมากนะครับจะถอนกำลังปรับกำลัง กองทัพนับแสนคนเนี่ยอาจจะทำได้ยากมากเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติข้อตกลงหยุดยิงก็อาจจะไม่ได้ผลทำให้ยุโรป หวนไม่นึกถึงข้อตกลงหยุดยิงกับนาซีเยอรมันก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับเมื่อปีค.ศ. 1938 แล้วก็มองว่ารัสเซียก็คงจะเป็นเหมือนเดิมก็คือจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นบนแผ่นกระดาษนะครับอันนี้สุดก็จะเข้าไปยึดครองเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับบรรยากาศวันนี้ก็เป็นแบบนั้นครับคุณโมไนครับแต่ขณะที่ทั้งโลกก็ยังต้องการเห็นสันติภาพต้องการเห็นข้อตกลงหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องของดินแดนสำคัญที่สุดและเป็นหัวข้อหลักด้วยแต่การคุยเรื่องดินแดนให้จบตกผลึกให้ได้เห็นพ้องต้องกันจุดยืนต่างกันสุดขั้วเลยอาจารย์มองว่าจะมีจุดร่วมตรงกลางได้ไหมกับเรื่องของดินแดนนี่ครับ
คงจะยากนะครับ ขณะนี้ หลายฝ่ายก็มองว่าดินแดนที่รัสเซียยึดได้แล้วและกำลังสถาปนานะครับเป็นแนวกันชนนะครับ ก็คงจะเดินหน้าต่อนะครับและแนวกันชนนี้ก็สำคัญจริงๆแล้วสำหรับทั้งรัสเซียสำหรับทั้งยุโรปนะครับสำหรับยูเครนด้วยในอนาคตนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากันทางการทหารอีกแต่ว่าไม่มีใครยอมรับได้ในฐานะของยูเครนและยุโรปที่ต้องเสียดินแดนของตัวเองให้ไปเป็นรัฐกันชนของรัสเซียนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางสหรัฐมองว่ามีเหตุมีผลนะครับตราบใดที่มี พื้นที่กันชนตราบใดที่เป็นเขตปลอดทหารในอนาคตตราบใดที่ไม่มีกองกำลังรัสเซียแล้วก็ของยุโรปมาเผชิญหน้ากันสงครามใหญ่สงครามโลกครั้งที่3ก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายค่อนข้างเป็นกังวลตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีไบเดนนะครับที่มีแนวโน้มที่จะทำสงครามใหญ่กันนะครับมีอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กไปประจำการที่เบลารุสแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นของทางสหรัฐโดยประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็กลายเป็นว่าเรื่องรัฐกันชนนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่สหรัฐต้องตกลงกับรัสเซียแล้วก็ไปบังคับ ยูเครนและยุโรปนะครับโดยใช้เงื่อนไขของการส่งอาวุธนะครับส่งความช่วยเหลือแล้วก็ส่ง ข้อมูลทางด้านการรบ ให้นะครับถ้าไม่ทำตามที่สหรัฐต้องการก็อาจจะยุติความช่วยเหลือก็จะ เสียดินแดนเหล่านั้นอยู่ดีครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ
หรือเป็นไปได้ไหมที่อาจจะไม่ได้มีใครครอบครองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในดินแดนนั้นแต่ว่าอาจจะใช้เป็นนกลไกที่อาจารย์บอกมาอาจจะเป็นยุโรปอาจจะเป็นสหรัฐตั้งกองกำลังแล้วมาดูแลความสงบเรียบร้อยหรือแนวโน้ม ฉากทัศน์ของกลไกนั้นจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์
ครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้พูดกันอย่างเป็นทางการแต่ก็อยู่ในใจของทุกคนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่2ที่3นะครับหลังจากการเจรจาหยุดยิงสำเร็จนะครับสถานการณ์เริ่มมีเสถียรภาพการหยุดรบทำได้จริง พื้นที่ของสองแคว้นทั้งโดเนสทั้งลูฮันก็อาจจะถูกจัดให้เป็นพื้นที่กลางแต่ว่าตรงนี้รัสเซียคงไม่ยอมง่ายๆนะครับแล้วคงต้องมีการเจรจาอีกหลายรอบอาจจะมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงถ้ามีข้อตกลงหยุดยิงนะครับแล้วก็มีการปะทะกันอีกแต่ในที่สุดแล้วใช่ครับเสถียรภาพระยะยาวก็คงจะขึ้นอยู่กับแนวกันชนนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเผชิญหน้ากันทั้งยุโรปตะวันตกที่จะมีเอกภาพมากขึ้นมีการลงทุนทางด้านการทหารมากขึ้นโดยการนำของเยอรมันฝรั่งเศสและอังกฤษนะครับแล้วก็ทางรัสเซียที่จะเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการสนับสนุน อีกโดยจีนนะครับแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งการเจรจาที่ซับซ้อนที่สุดครับคุณโมไนครับ
ตรงนี้เลยอาจารย์ครับเพราะว่าก่อนจะถึงวันที่15สิงหาคมปรากฏว่ายุโรปก็คุยกับยูเครนขณะเดียวกันยุโรปมีความพยายามอยากจะคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยแต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งปูตินก็ยกหูโทรศัพท์คุยกับทั้งโมดีด้วยคุยกับสีจิ้นผิงด้วยอาจารย์มองความเคลื่อนไหวนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ มีความชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับว่าทางผู้นำอินเดียผู้นำจีนก็ต้องการให้ทางรัสเซียคุยกับสหรัฐในรอบนี้ให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าหลายฝ่ายก็มีความยุ่งยากในหลายเรื่องนะครับการเผชิญหน้ากับสหรัฐ ในยามนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับจีนสำหรับอินเดียสำหรับพันธมิตรของทั้งสองประเทศก็คือรัสเซียนะครับเพราะว่าการคว่ำบาตรระลอกสองที่จะพุ่งเป้าไปยังน้ำมันของรัสเซียราคาถูกที่อินเดียซื้อไปนะครับจะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการคว่ำบาตรในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าที่จีนมีความสัมพันธ์กับรัสเซียนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่ที่สองประเทศนี้เป็นกังวลนะครับแล้วก็มองว่าถ้าโดนนะครับการคว่ำบาตรหรือว่าการขึ้นภาษีอีกหลายระลอกหลายระดับนะครับก็ปัญหาก็จะตามมาอีกเยอะสำหรับเศรษฐกิจตัวเองก็พยายามหนุนให้ทางประธานาธิบดีปูตินไปคุยกับสหรัฐก่อนนะครับซึ่งจริงๆหลายฝ่ายก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องหนุนมากเพราะว่ารัสเซียก็เห็นความได้เปรียบอยู่แล้วครับคุณโมไนครับ
แต่ขณะเดียวกันสมมติคุยแล้วจบไม่สวยหรือจบไม่ได้มีข่าวเหมือนกันว่าปูตินอาจเข้าร่วมการประชุม SCO ช่วงสิ้นเดือนนี้ 31 สิงหาคมที่จีนอาจารย์มองว่าเป็นไปได้ขนาดไหนครับ
ครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ทักษะในการเจรจาของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับถ้าหากว่าไม่ประสบความสำเร็จการขู่ว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งขู่มา 2-3 รอบก็ไม่ได้ผลนะครับรอบสุดท้ายก็ผ่าน deadline ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางรัสเซียก็อาจจะไม่เป็นกังวล มากนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็คงจะต้องระมัดระวังไม่ให้เผชิญหน้ากับสหรัฐแล้วก็ลุกคืบเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นอย่างจริงจังซึ่งก็หมายความจะต้องเสียทหารอีกจำนวนพอสมควรนะครับแต่รัสเซียก็มุ่งมั่นที่จะยึดพื้นที่เหล่านี้ถ้าการเจรจาสำเร็จในครั้งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเสียทหาร มากขึ้นนะครับก็จะเป็นความสำเร็จที่หลายฝ่ายมองว่ารัสเซียก็มีแรงจูงใจสูงนะครับที่จะยอมรับข้อตกลงหยุดยิงไปก่อนแต่ว่าอาจจะไม่สามารถบังคับกลไกหยุดยิงได้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอาจจะเป็นความสำเร็จนะครับบนโต๊ะเจรจาเป็นสันติภาพบนแผ่นกระดาษนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คงอีกยาวไกลครับ
ในมุมอาจารย์มองว่าเหตุผลจริงๆที่ทรัมป์เขาต้องการจะเร่งสร้างสันติภาพและสลายความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือต้องการให้ได้การจารึกชื่อเป็นผู้นำสหรัฐคนที่5ที่ได้รางวัลโนเบลหรือมีอะไรมากกว่านั้นไหมอาจารย์ครับ
ครับ ส่วนตัวก็คงจะ เป็นเรื่องความต้องการนะครับของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่จะเอาชนะประธานาธิบดีที่ผ่านมาทุกคนโดยเฉพาะนายโอบามานะครับซึ่งได้เยาะเย้ยได้ดูถูกแล้วก็ได้เหยียดหยามประธานาธิบดีทรัมป์แทบทุกเรื่องนะครับรวมทั้งเรื่องการสร้างสันติภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่คนใกล้ชิดของประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆแต่ว่าเรื่องในแง่ของความมั่นคงของสหรัฐแน่นอนครับการทำสงครามหลายสมรภูมิแล้วก็ต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างเช่นตะวันออกกลางก็ไม่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจขัดกับนโยบายที่หาเสียงไว้เพราะฉะนั้นก็ยังมีเรื่องการเมืองภายในที่จะได้ประโยชน์จากสันติภาพเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการค้าการลงทุนที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นทางสหรัฐโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็มองว่า จะได้ชัยชนะในหลายสมรภูมิในหลายต่อถ้าหากว่าหยุดยั้งสงครามทั้งหมดเหล่านี้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับแต่อย่างน้อยก็ลดระดับทำให้เกิดสันติภาพที่โต๊ะเจรจาครับ
ซึ่งณขณะนี้เท่าที่ดูจากจำนวนคู่ขัดแย้งที่ทรัมป์อ้างว่าสามารถเจรจาได้สำเร็จในความเป็นคนกลางก็ตกประมาณสัก1เดือนคู่หนึ่งได้ตั้งแต่เขารับตำแหน่งมาเมื่อเดือนมกราคมอาจารย์มองว่าเขาน่าจะขยับเข้าใกล้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไปมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ก็ถือว่ามีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าข้อตกลงระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำได้จริงก็จะเหลือแต่อิสราเอลนะครับกับบรรดาคู่กรณีนะครับในตะวันออกกลางซึ่งก็จะค่อนข้างยากมากจริงๆว่าไปแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่สุกงอมสำหรับข้อตกลงหยุดยิง ที่ตะวันออกกลางเท่าไหร่นักนะครับจนกว่าจะสถาปนาการยึดนะครับ เมืองนะครับกาซาซิตี้เสร็จนะครับอันนั้นก็คือ 25% สุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับน้ำหนักก็จะมีมากขึ้นและนานาชาติหลายประเทศนะครับก็จะเริ่มเสนอนะครับ รางวัล นะครับให้เป็นผู้แข่งขันอย่างจริงจังนะครับรวมทั้งในภูมิภาคเอเชียก็มีบางประเทศอย่างเช่นกัมพูชาก็เสนอไปแล้วนะครับและคงจะมีการทยอยเสนอกันอีกหลายประเทศก็จะทำให้น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับเหตุการณ์ของสองประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งนะครับในเรื่องของยุติสงครามของญี่ปุ่นของประธานาธิบดีรูสเวลต์นะครับของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันในเรื่องการสร้าง สันนิบาตชาติซึ่งทำมาสู่การตั้งสหประชาชาติก็ถือว่าการทำมีน้ำหนักพอสมควรอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำในบางกรณีรวมทั้งของกรณีโอบามาซึ่งไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่าผลงานชิ้นเอกในการรักษาสันติภาพคืออะไรครับ
อ๋อคืออาจจะไม่ต้องตั้งองค์กรระหว่างประเทศมาแต่ว่าให้เห็นภาพหรือว่าให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยว่าคู่ขัดแย้งเขาหยุดยิงอันนี้ก็พอจะมีน้ำหนักโน้มน้าวคณะกรรมการโนเบลได้ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับถ้าเทียบกับโอบามานะครับซึ่งเข้ามารับตำแหน่งไม่กี่เดือนก็รับรางวัลนะครับในภาพรวมว่าสร้างบรรยากาศที่ดีในความร่วมมือไปสู่สันติภาพนะครับหรือว่าเรื่องเฉพาะอย่างเช่นอดีตประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีอัลกอร์ก็ได้รางวัลในเรื่องการต่อต้านเรื่องโลกร้อนนะครับแล้วก็ของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ก็เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางอยู่แล้วว่าหลังจากลงจากตำแหน่งได้ทำงานตลอดชีวิตนะครับเพื่อสร้างสันติภาพทั้งในตะวันออกกลางทั้งในแอฟริกาและทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ถ้าทำสำเร็จกรณีนี้รัสเซียกับยูเครนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำสำเร็จในตะวันออกกลางน้ำหนักก็ค่อนข้างมากนะครับแล้วรางวัล สันติภาพหลายนะครับรางวัลก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาต่อการเสนอนะครับแล้วก็ต่อการลงคะแนนเพราะว่าคณะกรรมการ ของรางวัลเหล่านั้นก็มีพันธมิตรของสหรัฐนั่งอยู่เป็นนะครับกรรมการอยู่แทบทุกนะครับ รางวัลสันติภาพอยู่แล้วครับ
ชัดเจนมากเลยครับวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์ปณิธานมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
จับตาดูคุณผู้ชมครับว่าบนโต๊ะเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินในวันศุกร์นี้กรอบการเจรจาเบื้องต้นเนี่ยมีอยู่แล้วครับแต่ปัญหาคือเรื่องดินแดนนี่แหละที่จะตกลงกันได้ค่อนข้างจะยากไม่ว่าจะเป็นกับสหรัฐหรือรัสเซียหรือแม้กระทั่งรัสเซียกับทางยูเครนกับยุโรปด้วยนะครับหมดเวลาคนชนข่าวแล้วครับวันนี้ผมโมไนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ